ณัฐพลสายเติมนะครับณัฐพรมาแล้ว ตั้งป้อมมีจังหวะแล้วไหลตามช่องครับลุยขึ้นมาได้ตวัดลูกนี้ไปเสาสองแล้วยิงไม่จับโอ้โห เรียบร้อยไปเลยครับ1-0ครับ Woranart Thongkruea ครับซัดประตูนี้ให้ Muangthong ขึ้นนำ Sisaket เมืองไทย FC ไปแล้วครับ สมบูรณ์แบบครับเป็นการ finishing ที่สุดยอดจริงๆนะครับ
สุดยอดครับจังหวะนี้การต่อบอลจนถึงกระทั่งจังหวะการพังประตูนะครับของ Woranart Thongkruea นะครับ โอ้โห เป็นประตูแรกของเขาใน เกมลีกให้กับเมืองทอง United ด้วยนะครับ ดูครับจังหวะที่นฤพลเนี่ยตวัดด้วยซ้ายข้ามมาที่เสาสองเนี่ย ไม่มีใครคิดเหมือนกันนะครับว่าจะมีนักเตะเมืองทอง United สอดขึ้นมาแล้ว ยิงประตูได้แบบเหมาะเจาะขนาดนี้ โอ้โหวอลเล่ลูกนี้สุดยอดจริงๆครับไม่ต้องจับเลยนะครับ
เปิดมานี่เหมือนจะล้น